จาดาดาดำจาดำจาดำจาดาจา Happy Holiday everybody ค่ะ ทุกคนชนแก้วค่ะ Oh my god สวัสดีค่ะทุกๆคนมาเจอกับอ้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อ้อยอยู่ที่ประเทศโปรตุเกสค่ะ แล้วตอนนี้อ้อยก็อยู่ที่โรงแรมนะคะยูโรสตาร์ที่เมือง Porto นะคะ ที่ประเทศโปรตุเกสค่ะ ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TANG TANGY ด้วยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของโรงแรมยูโรสตาร์นะคะ ที่เมือง Porto ประเทศโปรตุเกสค่ะ เข้าไปข้างในโรงแรมกันเลยค่ะทุกคน โรงแรมคือกว้างขวางโอ่โถงอ่างถามากค่ะ oh my god น่านอนสุดๆ น่าพักสุดๆ ไปเลยค่ะทุกคน เข้าไปในห้องพักของอ้อยกันเลยค่ะ ห้องเป็นห้อง double room นะคะ เป็นเตียง double size เช่นกันค่ะทุกคน เสียดายจังเลยค่ะ อ้อยนอนคนเดียวไม่มีใครมานอนเป็นเพื่อนอ้อยเลยค่ะ เสียดายจังเลยเนาะ อ้อยน่าจะมีแฟนเร็วๆ จะได้พาแฟนมานอนที่โรงแรมนี้กับอ้อยนะคะ ไปดูที่มินิบาร์ค่ะทุกคน มีชากาแฟเครื่องทำน้ำร้อนน้ำเปล่าก็มีให้เรานะคะ ตู้เสื้อผ้าก็กว้างใหญ่ดีค่ะ มีตู้นิรภัยด้วยนะคะ ทุกคนไม้แขวนเสื้อคือดีมากค่ะ ทุกคนตู้ใหญ่มากเดี๋ยวอ้อยต้องเอาเสื้อผ้ามาใส่แล้วล่ะค่ะทุกคน ไปดูในห้องน้ำกันต่อเลยนะคะ ห้องน้ำก็กว้างมากค่ะ ทุกคนกระจกบานใหญ่มากเลยจ้ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวค่ำคืนนี้อ้อยจะต้องออกไปทานข้าวนะคะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทานอะไรนะคะ เดี๋ยวไงทุกคนก็ฝากกันติดตามอ้อยไปค่ำคืนนี้กันนะคะ ที่เมือง Porto ประเทศโปรตุเกสค่ะ ไปกับอ้อยนะจ๊ะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ รีวิวอะไรให้ดูสวยๆนะคะ ทุกคน อุ้ยไปก่อน เปิดผ้าม่านออกมาก็เห็นผู้คนข้างนอกเต็มไปหมดเลย oh my god ก่อนที่จะไปกินข้าวกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ เราไม่ได้แบบว่า book ไว้นะคะ ก็ต้องมานั่งดื่มกับเพื่อนๆก่อนค่ะ เพื่อจะรอให้ร้านอาหารโทรมาเรียกเรานะคะ ทุกคนชนแก้วค่ะ Happy holiday everybody ค่ะ
What is the name of this wine, Tang?
เออ I don't know <laughs> but it's very nice.
Very nice.
Sour. Near where we are now.
Ernesto.
What what the restaurant called?
Ernesto.
Say again?
Ernesto.
Renesto. Okay. ตอนนี้อยู่ที่ข้างหน้าร้านอาหารแล้วนะคะ แดเนียลกำลังพาเราเข้าไปกินค่ะ ตอนนี้ก็เข้าอยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือให้แดเนียลสั่งไปเลยค่ะ เพราะว่าแดเนียลเขารู้นะคะว่าเราต้องสั่งอะไร แล้วก็ให้แดเนียลสั่งไปเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่าภาษาโปรตุเกสพูดว่ายังไงนะคะ เราให้แดเนียลสั่งไปเลย Oh, I'm so lucky we have Daniel here because he can speak Portuguese นะคะ แล้วตอนนี้นะคะแดเนียลเขาก็กำลังจะสั่งอาหารให้กับพวกเราค่ะ การเดินทางมาเที่ยวโปรตุเกสครั้งนี้ถือว่าโชคดีมากที่มีแดเนียลมาเป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าเขาสามารถพูดภาษาโปรตุเกสได้เป็นอย่างดีเลยค่ะเพื่อนๆ อ้อยถือว่าโชคดีสุดๆไปเลยค่ะทุกคน อาหารมาเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคน หน้าตาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นปลาย่างจานนี้เป็นแบบว่าเหมือนคล้ายๆกับหมูพะโล้บ้านเราส่วนจานถัดไปนั้นเป็นเหมือนแกงเขียวหวานไก่บ้านเราค่ะทุกคน เสิร์ฟพร้อมกับมันต้มแล้วก็สลัด บางจานก็มาพร้อมกับข้าวบ้านเราเลยค่ะทุกคน รสชาติถูกปากอ้อยมากค่ะ ติดเค็มเล็ก ๆนะคะ แต่อ้อยชอบค่ะ ถูกปากอ้อยมากค่ะ ดูจากสภาพทุกคนแล้วทุกคนคือหิวมากค่ะ อาหารวางลงโต๊ะปุ๊บทุกคนคือตักปั๊บเลยค่ะ เพราะว่าหิวมากนะคะ ทุกคน แล้วก็อาหารอร่อยมากๆค่ะทุกคนดูจากหน้าตาอ้อยสิคะ อ้อยมีความสุขมากเลยค่ะทุกคน อาหารถัดไปจานถัดไปมาเสิร์ฟแล้วค่ะ อันนี้เป็นสเต็กย่างค่ะ มีเฟรนช์ฟรายทอดด้วยค่ะ มากับสลัดแล้วก็ข้าวสวยร้อนๆค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคน oh my god เนื้อคือ juicy juicy มากค่ะทุกคนชิ้นโตมากค่ะทุกคน เข้าปากอ้อยแล้วค่ะ oh my god เนื้อนุ่มละลายในปากอ้อยเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน ของหวานมาเสิร์ฟแล้วค่ะ กินของหวานกันนะคะ แดเนียลสั่งมาให้พวกเราได้ลองกันเล็กๆน้อยๆค่ะว่ามีอะไรแล้วชิมๆกันนะคะ Thank you หน้าตาของหวานมาเสิร์ฟแล้วค่ะ oh my god หน้าตาน่ารักจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวอ้อยจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ ว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ขนมหวานนี่คือดีมาก ไข่ขาวตีกับคาราเมลแล้วแบบ oh my god คือดีมากดีจริงๆค่ะทุกคนดีสุดๆไปเลยอ่ะ Oh my god
Wait, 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 can you do it again?
No, I can't. I want to eat now. Oh my god ดีมากกินด้วยกันเลยค่ะ อร่อยมากอืมไม่ไหวแล้ว
Oh my god!
Not Japanese.
このチョコレートほんまに美味しいし、なんか甘くてもなんか塩気もちょっとあるんですよね。やっぱりこれちょっといただいてみます。じゃあ行ってみます。
Very good. That was good. So good.
もう声が出えへん。むっちゃ美味しい。
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนเช้านี้อยู่ที่ Porto นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Main Street ของ Porto นะคะ เป็นร้านขายของแบบเก่าๆ เล็กๆน้อยๆค่ะ คือตรงนี้คือผู้คนแบบว่ามากินพวกเอ่อพวกร้านเบเกอรี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะจ้าดาดาดำจ้าดำจ้าดำจ้าดา ตอนนี้อ้อยแล้วก็ผองเพื่อนนะคะ อยู่ที่บนสะพานที่เอ่อเมือง Porto แล้วนะคะ เป็นสะพานที่สวยสดงดงามมากค่ะ บรรยากาศในเมืองนี้ก็คือสวยมากนะคะบูบ้านบ้านเรือนคือดีมาก หลังคาสีส้มสีแดงอิฐคือสวยมากจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้มาเห็นกับตากับอ้อยวันนี้จังเลยนะคะโอ้ยมันก็เรือข้างล่างก็คือดีมากเป็นเรือโบราณนะคะ สวยงามมากค่ะทุกคน โอ้ my god คือสวยมากวิวสวยมากเลยคืออากาศก็ดีนะคะ ไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนมากคือดีมากเลยค่ะทุกคน ไปกันค่ะ เดินชมเมืองกันกับอ้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการมาเที่ยว Porto ประเทศโปรตุเกสกับอ้อย อ้อยหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับวิดีโอนี้นะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเต็งเต็งกี้เหมือนเดิมนะคะ อ้อยต้องขอตัวขออนุญาตไปแอบมองผู้ชายโปรตุเกสสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาหน้าตาดีกันมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็ต้องขอตัวอนุญาตไปดื่มแชงเกเรชื่นอกชื่นใจก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ช่องเต็งเต็งกี้ด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันค่ะ